ที่บ้านเรือนไทยของอาจารย์หม่อมพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะถือว่าเป็นเรือนไทยที่หนึ่งที่โดดเด่นมากที่สุดในประเทศไทยค่ะหลายท่านเองคงอยากจะมีบ้านที่เป็นเรือนไทยหรือว่ามีแนวคิดที่ใช้เรือนไทยแบบนี้กันบ้างนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์คุณทวีจิตจันทรสาขาจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเรือนไทยและการแต่งบ้านที่เป็นเรือนไทยประยุกต์กันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับถ้าพูดถึง
ค่ะ
5-6 ปีที่ผ่านมานี้คนไทยรวมถึงชาวต่างชาตินิยมปลูกบ้านเรือนไทยเพิ่มมากขึ้นไหมครับอาจารย์ครับ
เพิ่มมากขึ้นครับแต่ผมว่าถ้าช่วงที่
ค่ะ
บูมที่สุดของยุคเรือนไทยก็ต้องก่อนฟองสบู่แตกเมื่อสัก10
ครับ
กว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเรือนไทยเนี่ยเป็นเครื่องหมายแสดงอย่างหนึ่งเลยของการมีฐานะ
ครับ ครับเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นการปลูกเรือนหลังที่สองใช่ไหมครับของ
อืม
ใช่ครับผมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดกันในแง่เศรษฐกิจแล้วเรือนไทยเนี่ยเป็นการแสดงฐานะจริงๆ
บ้าน ครับ
ค่ะ
ในยุคนั้นเพราะว่า จะปลูกเรือนไทยทั้งหลังเนี่ยก็ต้องมีทั้งที่ทั้งเงินนะครับ
ครับ
อืมค่ะที่นี่พูดถึงคุณค่าในด้านสถาปัตยกรรมของเรือนไทยเองอะค่ะอยากให้อาจารย์อธิบายว่ามีคุณค่าตรงจุดไหนบ้างคะ
ครับ
คือผมอยากจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับคือเรือนไทยกับเรือนที่เราอยู่ในสมัยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดกันอยู่บางประการนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรือนปัจจุบันของเราเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจากทางตะวันตกซะเยอะนะครับ
ค่ะ
แนวคิดของตะวันตกเขาก็คือพยายามจะต่อสู้กับธรรมชาตินะครับ
ครับ
อืม
เอาชนะธรรมชาติ
ค่ะ
ขณะที่เรือนไทยเนี่ยจะเป็นการคิดที่ว่าทำไงเราจะอยู่กลมกลืนกับธรรมชาติ
อืม
อ๋ออยู่กับธรรมชาติให้ได้อย่าง
เนี่ยครับ ใช่ครับ
ครับ
แนบเนียนที่สุดค่ะ
ครับเป็นสองแนวคิด
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้อะครับตอนนี้ก็ได้มีการสร้างเรือนไทยเพิ่มมากขึ้นรวมถึงมีการประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
เราประยุกต์ยังไงบ้างครับถึงให้เรือนไทยนี้มีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
มีตัวอย่างเยอะนะครับอย่างเช่นบ้านของท่านอาจารย์ภิญโญสุวรรณคีรีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ศิลปินแห่งชาติท่านก็ทำเรือนไทยขึ้นมานะครับแต่เรือนไทยของท่านเนี่ยก็เป็นเรือนไทยที่สร้างโดยวัสดุสมัยใหม่
ครับ
จัดองค์ประกอบสมัยใหม่มีห้องสมัยใหม่มีแม้กระทั่งห้องใต้ดินนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะวัสดุที่ใช้นี่ใช้อะไรประยุกต์กันได้บ้างกับเรือนไทยคะอาจารย์
จริงๆได้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราเอาลักษณะของการจัดวางรูปเรือนนะครับ รูปลักษณ์ของเรือนภาพพจน์ของเรือนแล้วก็บรรยากาศเนี่ยนะครับการคอนเซปต์การเข้ากับธรรมชาติเนี่ยมาจัดใช้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะได้วิญญาณของความเป็นไทยเนี่ยเกิดขึ้นครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับแล้วพอพูดถึงบ้านเรือนไทยทรงก็จะมีหลายรูปแบบ
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าภาคเหนือนี่ก็ต้องเห็นกาแลก่อนเลย
ครับผม
ถือว่าตอนนี้มีการปรับใช้ทั่วทุกภาคเลยใช่ไหมครับผสมผสานได้หมดไม่จำเป็นต้องอยู่ภาคไหนแล้ว
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมว่าอันนี้เป็นความนิยมส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับ
ครับ แต่ ละคนที่ชอบ
อืม
แล้วก็แต่ละพื้นที่นะครับ
แบบไหน
ค่ะ
ครับ
ก็ แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าการมีเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นท้องถิ่นเนี่ยครับน่าจะมีเสน่ห์แล้วก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะรักษาไว้นะ
ครับ
ค่ะอย่างโจทย์ของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันที่โอเคหนึ่งอยากมีเรือนไทยนะคะแต่ว่าอยู่บ้านแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยได้ไม่เยอะแต่ว่าอยากจะมีเรือนไทยสักหลังแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงคะ
ครับ
คือผมอยากจะนำเสนออย่างนี้ครับว่าเรือนไทยเนี่ยปัจจุบันถ้าเราจะมาทำลักษณะรูปแบบเดิมโดยเราไม่มีการพัฒนาปรับปรุงเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะยากนะครับ
อ๋อค่ะ
อันตรายนะครับต้อง
โดยข้อจำกัดของหลายๆด้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งด้านที่ดินด้านงบประมาณด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องนำแนวคิดการที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติของเรือนไทยเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ภาพพระความวิญญาณของความเป็นไทยเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
แต่ตัว วัสดุอุปกรณ์ก็เป็นสมัยใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ฝ้าเพดานที่แต่เดิมเป็นไม้เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นวัสดุที่เป็นฉนวนกันความร้อน
ครับ
ค่ะ
เพิ่มมาด้วย
นะครับ
อืม
มีใยแก้วกันความร้อนเข้ามาเสริมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผนังเคยเป็นฝาปะกลไม้ก็อาจจะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องเป็นอิฐมวลเบาที่กันเรื่องความร้อนได้ยกอย่างครับแต่
ครับ
ค่ะ
image โดยรวมเนี่ยยังเป็นเรือนไทย
เราก็ใช้ไม้ประกบได้อิฐตรงกลางได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ผมว่าด้วยเทคโนโลยีของวัสดุปัจจุบันนะครับมีวัสดุที่มีลักษณะคล้ายไม้เนี่ยเยอะแล้วก็ยังได้รูปลักษณ์ความเป็นไม้อยู่แต่ว่าตัว
ครับ
อืม
วัสดุเองเนี่ยไม่ได้เป็นไม้แล้วนะครับ
ค่ะ
ยังมีอยู่เยอะแยะครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องวัสดุแล้วเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ให้คำแนะนำนะคะเรื่องตอนนี้เนี่ยการประหยัดพลังงานสำคัญการออกแบบบ้านสักหลังหนึ่งที่จะมีกลิ่นอายความเป็นไทยแล้วก็ออกแบบให้ประหยัดพลังงานด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
สถาปัตยกรรมต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าขั้นต้นเนี่ยต้องดูเรื่อง
ค่ะ
ดินฟ้าอากาศทิศทางลมก่อนครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าดวงอาทิตย์นะครับ
ครับ
อืม
การวางลักษณะอาคารเนี่ยก็ต้อง
หันหน้าไปทางไหนใช่ไหม
หันหน้าไปทางไหนนะครับโดยปกติเราก็ควรจะหันด้านที่แคบเนี่ยไปทางทิศตะวันออกตะวันตก
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
นะเพราะว่าเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ
ค่ะ
ความร้อนตรงด้านนั้นก็จะมาก
อ่
ครับ
ส่วนด้านกว้างเนี่ยหรือด้านเปิดเนี่ยควรจะอยู่ในด้านทิศเหนือนะฮะเพราะก็จะได้ร่มเงาทั้งวัน
า ค่ะ
ได้
เพราะ
อืม
ลม
พระอาทิตย์ในประเทศเราเนี่ยก็จะอ้อมมาทางใต้เล็กน้อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อก็จะได้ลมที่ได้รับจากทางทิศเหนือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลายคนบอกว่าอาจจะต้องทำหลังคาใช่ไหมคะอาจารย์ให้มีมุมต่างๆของบ้านไม่ให้แสงแดดส่องมาถึงตรงนี้นี่จะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ช่วยได้มากครับเพราะว่าลักษณะที่เป็นพื้นถิ่นของเราเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะมีลักษณะชายคา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับชายคานี่แหละครับจะเป็นตัวช่วยเรื่องร่มเงาและผมว่าเงานี่เป็นเสน่ห์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บ้านเรือนไทยถ้าเกิดไม่มีเงาก็คงจะขาดวิญญาณความเป็นไทยในส่วนหนึ่งครับ
อ๋อใช่อันนี้เนี่ยถือเป็นจุดหนึ่งนะคะที่สวยด้วยแล้วก็ช่วยลดความร้อนได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ใช่แล้วครับแล้ววัน
อาจารย์รวมไปถึงอย่างที่เราเห็นตรงนี้ค่ะบรรยากาศร่มรื่นเนี่ยด้วยการปลูกต้นไม้ก็จะช่วยบ้านได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาให้ความรู้กับเราในเบื้องต้นนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับครับยินดีครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ